Me Mind Y บินลัดฟ้าสู่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ร่วมงานเปิดตัวซีรีส์ Love in the Air Japanese Version บริษัท Me Mind Y จำกัดนำโดย เมอรวรรณวิชยวันกุล ขนทีมนักแสดงในสังกัด บอส ชัยกมลโนอึลณัฐรัตน์ ฟอร์ดทิติพงษ์พีทวสุธร บินตรงสู่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อเข้าร่วมงานแถลงข่าว Love in the Air A Premonition of Love Completion Commemorative Screening Event จัดขึ้นณเบลซอฮาเนดาแอร์พอร์ตกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และงานนี้ถือเป็นงานเปิดตัวซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Love in the Air Koi no Yokan ผลิตโดยบริษัทรี เอส ที เอ Entertainment และร่วมวางแผนการผลิตโดย Me Mind Y Company แอล ที ดี และ Magic Cube Entertainment Company แอล ที ดี อย่างเป็นทางการโดยในงานมีนักแสดงนำในเรื่องของเวอร์ชั่นญี่ปุ่นร่วมงานด้วย อาทินักแสดงหนุ่มหล่อ ขวัญใจสาวๆโชมะนากุโมะรับบทอาราชิฮายาเสะ พายุ ร่วมด้วยทคุโตะฮามายะ รับบทเรอาเมมิยะ เรน อาซาฮิซูซูกิ รับบทฟูมะคาวาอิ พระพาย และเรโอนากาซึมะ รับบทไคโซราโนะ สกาย ซึ่งได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม งานจัดขึ้นทั้งหมด สอง รอบมีแฟนๆชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมครั้งนี้กว่า สองพัน คน ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Love in the Air Koi no Yokan ดัดแปลงมาจากซีรีส์วายเรื่องดังของไทยอย่าง บรรยากาศรัก The Series Love in the Air สร้างจากนิยายวายขายดีสองเล่มของนักเขียนดัง เอ็ม เอ เอ็ม อี เริ่มออกอากาศในประเทศญี่ปุ่นไปแล้วเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทาง เอฟ โอ ดี และกากาโอลาล่าโดยซีรีส์ติดอันดับหนึ่งของ เอฟ โอ ดี ฟูจิทีวีตั้งแต่วันแรกที่ออกอากาศ สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ทาง Official H Official X at Love Intel Official Channel เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Love Intel โคยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบรรยากาศรักเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Love Intel เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมมินดี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมจิกคิวเบตเมื่อเมฆบนฟ้าและสายฝนที่โปรยปรายมาแกล้งเพื่อนรักสองคนที่กำลังเดือดร้อน ฝน และ ฟ้า ทำให้พวกเขาต้องมาพบกับเป้ย และ ประภาภัย ที่ไม่ได้เป็นเพียงผู้ช่วยชีวิตที่แสนเจ้าเล่ห์ แต่ยังเป็นชายหนุ่มที่คอยสร้างพายุในใจของเพื่อนรักทั้งสองอีกด้วย สงครามความรักกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงฤดู ใบไม้ผลิอันอบอุ่นฤดูร้อนอันร้อนระอุฤดูใบไม้ร่วงอันเปล่าเปลี่ยวและฤดูหนาวที่หนาวเหน็บบรรยากาศของความรักจะเป็นอย่างไร หัวใจของพวกเขาจะโบกสะบัด และอากาศที่เต็มไปด้วยความรักจะพาพวกเขาไปทางไหน ติดตามเรื่องราวความรักของ เป้ย ฝน ประภาภัย และ ฟ้า ได้ใน Love in the Air The Series